สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการเลือกสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำหรับรถ ใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับไฟตกสตาร์ทไม่ติดหรือแบตหมดเนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัวช่วยตัวแรกนะครับของเรานะครับ มีติดรถไว้ก็จะ ดีมากเลยนะครับผม <coughs> คราวนี้มาดูวิธีการเลือกนะครับ สิ่งแรกที่เราดูเนี่ยฮะก็ให้ดู ที่ตัว หัวคีบมันเนี่ยฮะ หัวคีบมันจะต้องค่อนข้างที่จะ แน่นนะฮะรู้สึกว่าคีบแล้วมันแน่นมันไม่หลุดนะฮะ อันใหญ่นะครับ แต่ว่าช่องเนี่ยฮะเล็กๆนะครับ เอาไว้คีบได้ทุกหัวนะครับ ไว้คีบมันเลยนะครับผม อันดับที่2ให้เราดูที่สายชนวนนะครับ สายชนวนเนี่ยฮะก็คือมันจะต้องหนาหน่อยนะครับ เพื่อได้ทนไฟได้นะครับ มีบางท่านใช้สายชนวนเล็กๆนะครับผม ชาร์จไฟที่ไฟแรงสูงๆเนี่ยเกิดความร้อนนะฮะสายไหม้อันนี้ก็น่ากลัวจะเกิดอันตรายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการดูภายนอกนะครับ ขั้นตอนต่อมาฮะให้เราดูที่สายทองแดงของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าสายชนวนใหญ่แล้วมันจะดีนะฮะ สาย ทองแดงก็ต้องใหญ่ด้วย ตรงนี้เราถอดได้นะ อันนี้ผมเคยถอดเข้ามาดูแล้วนะฮะ ให้เราดูเนื้อทองแดงฮะที่มันอยู่ข้างในนะฮะตรงนี้ตรงหัวนิ้วโป้งผมเนี่ยฮะ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็ทำให้มันดึงไฟได้ พอดีนะครับ ชาร์จได้ง่ายนะฮะ ผม สำหรับเวลาพ่วงนะฮะให้เราจ้ำแบตทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ไฟมันเดินเต็มสายก่อนนะครับผม แล้วค่อยสตาร์ทคันนั้นขึ้นมานะครับ มันจะติดง่ายขึ้นนะครับ และเป็นการดึงไฟไม่มากด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอารถเล็กเนี่ยฮะไปพ่วงรถใหญ่ อันนี้เสี่ยงต่อรถของท่านอาจจะแบตหมดได้นะครับ ยังไงก็ซื้อติดกันไว้นะครับ สายพ่วงแบตนะฮะมีประโยชน์ครับ เอาไว้ช่วยคนอื่นได้แล้วก็ช่วยตัวเราได้ด้วยครับ มีพกไว้เสมออุ่นใจนะครับ สวัสดีครับ